ครับ ไปดูร้านย่าเกลกันครับ วันนี้สินค้านะครับ วันที่ 19 ครับ เดือน 10 ปี 2566 ครับ ไปเข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้จะมีอะไรนะครับ ไฮไลท์คันนี้ครับพี่น้องร้านย่าเกลครับนี่เลย แหนมเห็ดครับ โอ้เป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้องมาซื้อเด้อตุ้มละเท่าไหร่เนี่ยคุณยายแหนมเห็ดนี่
10 บาทจ้า
ตุ้มละ10 บาทครับแหนมเห็ดอะไรครับเนี่ย
แหนมเห็ดปลวกจ้ะ
แหนมเห็ดปวกโอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดเด้อ เดี๋ยวผมจะลองซื้อสักอันหนึ่งไปชิมนะครับเดี๋ยวดูไฮไลท์ที่ผมจะชิมเด้อพี่น้องนี่ร้านยาเกลนะครับ ใครอยากกินมาเลยแหนมเห็ดปวกร้านยาเกลครับ ดูร้านคุณยายอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ เราไม่วันนี้เห็ดเราหมดแล้วนะครับ ขายดีเนาะวันนี้เนาะวันนี้เหลือแต่สมอ
วันนี้ก็จะสมอค่ะ
ครับ วันนี้เหลือแต่สมอ นี่ครับ อยู่กันใกล้ๆกับร้านยาเกลครับ นี่ยาเกลเรานั่งอยู่โน่น นั่งสวยเลยคนเดียวครับ พี่น้องสวยอยู่คนเดียวเลย
สวยไหม
ครับ โอเค วันนี้เห็ดร้านนี้หมดแล้วนะครับ แวะมาช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ พี่น้อง เห็นนะครับ นี่ยาเกลครับนั่งอยู่วันนี้สินค้านะครับ มีหน่อไม้ดองครับ หน่อไม้ถุงหน่อโจดครับ แล้วก็มันอะไรนะมันทอดใช่ไหมคุณยาย
มันทอดจ้ะ
มันทอดครับ แล้วก็
เอาม้วนปลามิตรจบุกจ้ะ
อัลมอนด์ป่าครับพี่น้องนี่ อัลมอนด์ป่า ครับ มีอะไรนะ
ขี้เล็กจ้ะขี้เล็กต้มแล้ว
ขี้เหล็กครับ อุจจาระเหล็กเนาะ
จ้ะอุจจาระเหล็ก
<laughs> อุจจาระเหล็กครับ แล้วก็เห็ดระโงก ครับ เห็ดระโงกขาวบานแล้วก็ตุมครับ นี่โอ้ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังจุ่มๆเลยพี่น้อง นี่ครับ วันนี้แม่ค้าผมนั่งอยู่นี่ วันนี้แม่ค้าอยู่แผงครับ เราไม่ได้หนีผมวันนี้ วันนี้เราไม่ได้หนีผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับที่มาอัปเดตร้านยายทวินกับร้านยายกุหลาบนะครับ วันนี้ร้านยายทวินนะครับ มีสินค้านะครับ มีนี่ มีส้มโอครับ มีมันเทียน ครับ มีสมอ นะครับ มีกลอย มีเห็ดนึ่ง
มีเห็ด
เห็ดละโงกครับ
เห็ดพึ่งก็มีนี่
ครับ นี่เห็ดละโงกละโงกขาว
ปลาร้าปลาเจียว
น้องเห็ดละโงกขาวครับ อันนี้เห็ดละโงกนางหงส์ละโงกเหลืองครับ พี่น้อง
ไปเอาน้ำออก
ครับ สมอ ครับ แล้วก็มะขามป้อมวันนี้
ไม่ต้องเอาออกเนาะใครแกเทศไปที่มันเละ
อันนี้ร้านยายทวินนะครับ
อันนี้ตาย
โอเคครับผม
มันจะไปปล่อยมันจะเอาไปปล่อย
ดูของร้านยายกุหลาบตอนนี้กำลังมีลูกค้าซื้ออยู่นะครับ ซื้อปลาไหลอยู่ นี่ของร้านยายกุหลาบนะครับ วันนี้มีเห็ดตะไคร้ด้วยพี่น้อง มีเห็ดตะไคร้มีมะละกอ มีกล้วย มีสมอครับ นี่ครับ ร้านยายกุหลาบ
ฝากขาย
โอเคครับผมได้สินค้าครับ ร้านยายตุ๊กครับ พี่น้องวันนี้มีปลาไหลครับ มีปลาไหล มีมันครับ มีสมอ มีสมอ มีมัน สมอครับ โอ้ เห็ดระโงกพี่น้อง
เห็ดละโงก
เห็ดระโงก
ดอกใหญ่
ครับ วันนี้มีเห็ดระโงก
ๆ ไข่
เห็ดตะไคร้กำลังตุมๆครับพี่น้อง แล้วก็เห็ดระโงกตูม มีเห็ดเผาะด้วยวันนี้ คุณยายวันนี้มีเห็ดเผาะด้วย นี่เห็ดเผาะฝ้ายปะยายนี่ ครับ แล้วก็สมอ ปลาไหลเป็นถังเลยครับพี่น้อง นี่ ปลาไหลโอ้ย เป็นถังเลย เดี๋ยวกลับไปถ่ายแม่ค้านั่งสวยๆให้ดูก่อนแม่ค้านี่ โอ้วันนี้ปลาไหลเยอะนะคุณยายเนาะ
เขามาให้วันนี้เขามาให้หก
โอ้ครับ
เขาดักมาให้
นี่ครับวันนี้แม่ค้าคนสวยผม ยายตุ๊ก
ปลาไหลนะคะปลาไหลนางรอง
โอเคครับมีทั้งปลาไหลมีทั้งเห็ดครับวันนี้ ไหนครับ ปลาไหล โลเท่าไหร่เนี่ยยายปลาไหลเนี่ย
ได้โล300
ปลาไหลโล300โอ้มีตัวใหญ่ๆเนาะปลาไหลเนาะ ครับ มีตัวใหญ่เด้อพี่น้องปลาไหลใครอยากกินปลาไหลมาเด้อร้านยายตุ๊กเด้อร้านยายตุ๊กยายลีเด้อพี่น้อง ใครครับ มาดูร้านยายลีครับวันนี้ เห็ดระโงกครับเยอะเลยพี่น้องมาเด้อแวะเข้ามานี่ครับ นี่เห็ดระโงกเต็มเลย นี่ครับ ช่วยกันซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกกำลังมาก
โอ้ยทำบาปยายลีสงสารยายลีมั่งว่ะ ยายลีซื้อเห็ดเด้อ
<laughs> มาเด้งมาเด้ง
ขโมยกระลักของ ไงดีฮะ ดีเอ้ย